โรธาภาสนิโรโทภาสนิโรธาเวทกากาลกตาตหิอุณเตวปฏิยถาวาริวะปุราปริปุเรนติรุณังวาโสโกวายาวันยาปปาทานานิโรโทอุปาทานานิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชโสกปริเทวะอโทสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังตตนันตรังธาตุกถาปกรังอังคารปะปะเทวาอายังมหาปทวีภานะสัพเพเตนิรยกาวกาปันตปุรานุภาเวนะมาตาปิ
ที่จบลงไตรบังสุกุลนะครับที่สายโยมตามลำดับต่อไปครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน
ในการสวดมาติกาบังสุกุลจะได้เมตตาอนุโมทนาเป็นภาษา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติมณิโชติระโส ยะถา เต เลสเนจังวุฒานาสังฆังหิสุปฏิติตา ปมังคลังรักขันตุสัพพเท
ยักเข ภันเตสังโฆ
สะปะริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ อานิสังโฆ อัมหากันขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธ
นรปฏิธรรมปิทุกขังสังขิเตนะปะ
สนะโม ตัส สะภะ
เวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญา
สุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโล ยาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโล
นี่คุณตัวมอบให้นะคะ
อิทังโข
ตัง dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ve sadevake loke samārake sabrahmake idamavoca bhagavā. Bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayā sokappattā ca ānubhāvena sadā sotthī bhavantu.
ค่อยยกประเคนนะครับ เชิญคุณแม่ที่นั่งอยู่ในแถว
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva hohi saha sabbehi ñātibhi. Gato ve
Sāvakasaṅgho ujupaṭi bhagavato sāvakasaṅgho añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puñña
Mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchā
เพ็งเพ็ง
พายา viradayo viragonābhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño devā sabbe yakkhā palāyanti brahmā.